อุ้ย อยากพามาทั้งครอบครัวเลยบอกเลยนะว่าแบบ อยากพามาทั้งครอบรักใครนะก็แบบอยากให้พามาคือแบบละมุนตุน ดูฟูจิซังละมุนตุน สวยมาก ทุกคน ไม่ไม่ไม่แปลกใจที่เขาบอกว่าถ้าเคยมาแล้วจะต้องกลับมาอีก ใช่ไหมคะ ใช่ไหมพี่แก
ใช่ใช่
เคยมาแล้วเขาบอกว่าจะมาอีกได้ไงแล้วมันก็
แต่ถ้าใครแต่ถ้าใครมาต้องต้องรีบจองเลยนะเพราะว่าตอน
อ๋อใช่ที่นี่นะ
ตอนแรกบ้านหลังนี้มีห้องข้างบนเป็นห้องแบบเอ่อห้องแบบญี่ปุ่นเป็นเสื่อเลยอยู่ชั้นบน
อ๋อเสือตาอาตาตากาตามิ
ทาทามิ
ทาทามิใช่
อ่า
ถ้าชอบสไตล์แบบญี่ปุ่นแบบนั่งดื่มชา นั่งเสื่อตาตามิอุ่นๆนะคะ ก็ด้านบนเนาะพี่กายเนาะแต่มันเต็มใช่ไหมคะข้างบน
ใช่ เออแต่จองไม่ทัน
เราจองไม่ทัน ก็เลยได้ด้านล่างแสดงว่าเห็นไหมทุกคนทุกคนแบบไม่เคยแบบไม่เราไม่เคยอยู่เมืองหนาวเนาะเราคนไทยว่าแดดร้อนอย่างนี้ทำไมยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่ใช่ไหมพี่ไกด์ คือมันแดดแต่มันหนาว ใช่ไหมคะ ว้าวคือรีบถ่ายเพราะว่าตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวกลัวพระอาทิตย์ที่ญี่ปุ่นมันมันมันตกไวก็เลยรีบมาถ่ายนะคะกว่าแม่จะจัดกระเป๋าจัดอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นแบบสดๆแดดสดๆมาถึงสดๆร้อนๆคือเดี๋ยวต้องบอกข้อดีที่นี่มีรถไปรับที่
ใช่ที่พักอันนี้เขา
ที่พักด้วยนะ
เขาขับรถไปรับเราเลยแล้วแล้ว แล้วอีกอย่างคือเขาขับรถพาเราเที่ยวด้วยนะแถบแถบเนี้ย
ดีมากเลย เออ โอ้ยโอ้ my god
ใช่พรุ่งนี้
ตอนแรกแม่บอกเขาจะให้เราเพิ่มตังค์หรือเปล่า โอ้ยครูรอดมากทุกคนบงเบาะที่นงที่นอน อุ้ย นะคะทุกคนอุ้ยไทย น่ารักมากเลยอุ้ยขอบคุณพี่ไกด์มากเลยเลือกที่นี่ให้คือสวยมากเลยพี่ไกด์เป็นคนเลือกให้อ่ะทุกคน นะคะเรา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 โพสต์ไปใน อ่าอ่าแฟนเพจอะไรเนาะ เอฟ ซี เราถามเยอะเลยใช่ไหมพี่ไกด์บอกหลังนี้สวยเราเราเราปล่อยโพสต์ไปอยู่แต่เป็นโพสต์เป็นภาพนิ่งอะเนาะแต่ที่ของจริงสวยมากแม่ก็นึกว่าแบบนี่มิมอนเล็กๆใหญ่จริง ใหญ่จริงเดี๋ยวพาเพื่อนๆเหลือไหมเหลือไหมพาเพื่อนๆไปดูข้างนอกเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกนะเขามีแต่พาข้างนอกเข้าข้างในเราข้างในไปข้างนอก ว้าว
นี่นะมี
โอ้ยสวย
มี
อืม
นั่ง นั่งด้านนอก และอีกอย่างคือมีพื้นที่ส่วนกลางให้เราด้วย มีพื้นที่ส่วนกลางก็คือ ก็คือห้องครัว
ใช่
ห้องครัว
ห้องครัวโอ้ใหญ่มาก ห้องครัวโอ้ my god โอเคค่ะ ห้องครัวนะ อ่าเดี๋ยวได้เห็นแน่เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าครัวเล็กอีก ไม่ใช่ครัวครัวไม่เล็กครัวไม่เล็ก นะคะมีเดี๋ยวมีอะไรนะมีตู้เย็นมีห้องอาหารให้นะคะถือว่า cover มากเลย
ที่สำคัญคือมีห้องน้ำให้ด้วย แล้วก็ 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 ห้อง shower
ห้องเออไฟอยู่ไหน อ่าอุ้ย อุ้ย
เครื่องซักผ้า
มันจะผ้า
นี่นี่เดี๋ยวให้ดูอะไร
อุ้ยเขาว่าคนไทยชอบแม่ว่าคนไทยชอบคนไทยชอบสิ่งนี้
อืม ทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมืดใช่ไหมมืดเหมือนแม่กลัวมืดไม่เห็นอ่ะเปิดตรงไหนไม่รู้ เปิดตรงไหนไม่รู้นี่นี่โอเคเห็นไหมโอ้ โอเคเห็นไหมเห็นไหม
อืม
โอเค โอเคแล้วก็มี ซักผ้าเครื่องซักผ้าด้วย อ่า อ่างล้างหน้า ล้างมือ
อย่าง อย่างที่เห็นเดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนๆจะคิดว่ามัน เฮ้ย ครบเครื่องขนาดนี้
ราคาต้องแรงมาก
ครบเครื่องขนาดนี้
สามพันห้าพันต่อคืนหรือไม่ เย็นนะเย็นนะ
ไม่ใช่เลยทุกคนเราพัก เราพักที่นี่สองคืน เราจ่ายแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้น
เดี๋ยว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 อีกครั้งอีกครั้งเย็นหรืออะไรเย็นหรืออะไร
บอกอีกทีว่า สามพัน กว่าบาท
ทำไมกูว่าโอ้โหโรงแรมหรูๆ
พักสองวัน
แถวแถว โรงแรมโซนทะเลยังไม่ได้เลยอ่ะนี่มันต้องหลักหมื่นอ่ะ
แค่เราพักพักคืนเดียวก็ สามพัน แล้วนะ
ใช่โรงแรมหรูๆที่ที่บ้านเราก็หมื่นคือละหมื่นแล้วนะ
ถ้าอยู่ที่อื่น อ๋อใช่ใช่
นี่ต้องนี่แตะนี่ต้องห้องสูตรนี่ต้อง
สาม สามพัน นี่เป็นแบบว่าธรรมดา
ธรรมดาไม่ได้ตกแต่งแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าถ้าบ้านเราคือหนึ่งหมื่นถึงหมื่นแปดถึงสองหมื่นค่ะถ้าไซส์อย่างนี้ด้วยนะใหญ่นะไม่รู้จะบอกยังไงมันใหญ่นะน้องพี่ไกด์เนาะ
ธรรมดาเลย
ใหญ่จริงนะแล้วดูสิเตียงจะนอนกี่คนคะเตียงนี้สักเตียงนี้ถ้าคนตัวใหญ่ก็สักสองเนาะ สองสองคน โอ้ใหญ่ด้วย ว้าวเอาพาไปดูอาคารข้างนอกเดี๋ยวแบตได้หมดหมด มามา เลิกช้าทีเดียวยาวเลยตรงนี้ไม่พอดูไป ไปตรงนี้ รองเท้าเอาเปิดไทยเลย อืม ว้าวบรรยากาศได้เลยค่ะ ว้าว open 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 the door ว้าว สวยมาก โรงแรมสวยมาก